สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพวกเราใน GAME SENSE EP สิบ
ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Valorant กับผู้ชมทางบ้าน เป็นเขาเรียกรายการว่าอะไรนะสาม
เก่ง
vs
ห้าไก่
ห้าไก่
แค่คิดนะครับผมไม่ได้พูด
กติกาเกม สาม เก่ง versus ห้า ไก่ pro player ต้องแข่งเกม Valorant กับทีมของแฟนคลับ โดยที่เหล่า pro player จะต้องเปิด Invert Mouse เพื่อแข่งกับทีมของแฟนคลับ
โอ้ยยากไปวะวะ
และจะสามารถปิด Invert Mouse เมื่อถึงตอนที่ได้สลับฝั่ง
อ่าประมาณนั้นเล่นสู้กับผู้ชมทางบ้าน
โอ้แล้วกูจะสู้ไงเนี่ย
แล้วที่เราใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็น Gaming Monitor Arm จากทาง DreamDesk เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกเลย มีไฟ อาร์ จี บี ด้วย โคตรเท่ วัสดุพรีเมียมแข็งแรงทนทาน และประกันหลังการขาย สอง ปี เหมาะสำหรับชาว gaming gamer เลยครับ เหมาะมาก ๆ จริงๆในแคมป์เราก็ใช้กันอยู่นะ
ขอบคุณ DreamDesk ครับ ไปรอเจอในเกมครับผม
มาเราเน้น bomb site เดียวนะ
แถวด่านเนี่ย
ด่านเหรอโลตัสเนี่ย ด่านโปรดเลยนะของ Full Sense
ด่านโปรดด่านโปรด
มาดิจนด่าน best map พวกกู
ไอ้เอ้ยดูกูเดินเหมือนไก่เลยนะมึง
เฮ้ย แจ๋วอ่ะฆ่าได้ด้วย
เฮ้ยมีมีคนนึง เฮ้ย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 ได้แล้ว
เฮ้ยเก่งกันจังอะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เหี้ยขนาด invert เมาส์
โอ้ยโอ้โห
มาเด้
พี่ตาไม่ได้ invert เลย
ไม่ได้ยินเบิร์ดที่เลยมันก็ไปรอดูดิพูดยากเลย
วางเป้าแล้วก็ในร้าน
เฮ้ยเล็งอยู่ข้างบนระเบิดพี่ตา
โ
โอ้ยโอ้ย
กลับปะกลับปะ
ระบายระบาย
กลับกลับกลับมาบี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 
เอา
บีบี
เพื่อนเล่นยังไงวะ invert เมาส์
เฮ้ย
ยิงโดนได้ไง
ไอ้เดี๋ยว
เฮ้ยทำไรอ่ะ
ไอ้เราได้ไงอ่ะเฮ้ย
โอ้มีแบบด้วย
เฮ้ยอะไรกระสุนหมดเลย
โอ้ยยากไปวะวะ
ไอ้นี่วิ่งชนกำแพงแม่งบอก
ไอ้ไอ้ที่คอนเทนต์มาต่อยมันดิ
เล่นโคตรยากเลย invert อ่ะ
เลือกบีครับเล่นเลยครับทุกคน
ตีเคลียร์แน่นอนจังหวะนี้ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
เฮ้ยมี
ยังพี่ตาลผมวางเป้าอยู่
อู้ยคมจัด
Spike down C.
ซ้ายซ้ายซ้าย
กูชิป
สองตัวสองตัว
ไปดิ
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
ทำหนึ่งดิดูดิยากจังไว้
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้า
พี่ไปทำเลือดอะไรมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยลำบากชิบหายเลย
โคตรยากเลย invert เมาส์อ่ะ
โอเคครับตอนนี้ผมก็กำลังใช้ขาจับจอของ Gaming Monitor Arm ของ DreamDesk นะครับผมตอนนี้ก็ต้องบอกว่า เนี่ยผมโยกให้ดูได้เลยแบบได้หมดเลยครับซ้ายขวาซ้ายขวาแข็งแรงมากนะวัสดุพรีเมียมทนทานดีที่สุดในโลก แมปแมปแมปเฮ้ย ไปนึงขอขอยิงนะ
เอ้าโดนหัวได้ไงอ่ะ
คมคมคม โดนมืดอ่ะเพื่อน
มาเปิดไปรุ่นมาเปิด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 
โอ้ย โอ้ย
เสียใจด้วยนะที่ข้าไม่มีมีดเล่มเล็กกว่านี้แล้ว
เอ้า ไม่โดนมันมีดเหรอเพื่อน
เอาเรา
ไม่โดนมันมีดเหรอเพื่อน
โอ้
ไม่โดนมัน
ไปได้ คือถ้าแฟดมาคือพวกมึงอย่าหวังเลยอะไอ้เล่นสี่แฟด
มาดิมาดินัวนัว
เอาเหี้ย
นัวเว้ย เอาให้เอาให้มาอยู่เอาให้อยู่เอาอยู่ เฮ้ยไปใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยใช้ชีวิตลำบากมากเลยว่ะ ไอ้พี่ตาล ไอ้ เฮ้ย
บ้า
มันหลุดพี่ตาลมันหลุดมันหลุด
เอาไอ้เหี้ย
ปิงมันนี่
เดี๋ยวต้องแผ่นเปิดด้วยมาดิ
มาแล้ว waterfall มาแล้ว waterfall มาแล้วไม่โดนไม่โดนมืดไม่โดน
แต่กูโดน
Feeling safe.
เปิดสิมาดิ ทีมาครับ
โอ้ยเย่ Monster on the
loose.
ช่วยด้วยครับแอดมิน
ยิงโดน
ไอ้ยิงโดนเรื่องอะไรอ่ะ
เฮ้ยอยู่นี่ไม่กดตีเลย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย คุณกิดว่ะ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ยิงแฟดไม่โดนเหรอเพื่อน
โอ้ยเยอะเป็นล้านเลยเพื่อน
โอ้ยมามา โอ้ แม่งกว่าจะ reset เป้าได้ไอ้เหี้ย
น้องแฟดแต่กูอีก พี่ตาหลังสมกเฮ้ยหลังตุ๋ย น้องแฟดแต่กูอีก พี่ตาหลังสมกเฮ้ยหลังตุ๋ย
พี่ตาลครับดูเขาเก่งเนาะ
ไอ้ตาลเก่งอย่างวะ invert
ใช้ที่นี่แข่งวะพี่ตาล
นี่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 เขา invert เหรอ
ใช้ใช้ที่ที่แข่งวะพี่ตาลปะ
แข่งไหมพี่ตาล invert เนี่ย
มันก็แค่ทรงตัวไม่ใช่เหรอ
ทรงตัวมันยากอ่ะ
เอ้าตายใกล้กูมันกล้าเล่นได้ไงวะเฮ้ยปวดหัว
นี่ไงโดนดัก
เฮ้ยพี่ตาล
พี่ตาลไม่ใส่พี่ตาล
เฮ้ย
ตัวเดียวชนะแล้วน้อง
เออแฟดอัดมันก่อน มันโดนแฟดมันยิงหัวทำไงอ่ะ
เดี๋ยวคนเรียนอ่ะตั้งเป้าไปเดียวไปไปเดียวไปไปเดียวไป
มองเป้าไม่เดียวไปคม
โอ้ เฮ้ยมาแล้ว
มาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเราหลบมีก่อนทำอย่างตีป่ะยังมีแผนพี่ตาลไปแฟดตีลูกไอ้รับไว้รับแฟดตีแล้วเดี๋ยวกลับเองแฟดแฟดตีแฟดตี
โดนแผน
โยกเลย
โดนไป
เอเคลียร์เอโป่งเอโป่ง
โอ้ย Monster on the loose
Monster on the loose
เชื่อสนิทใจเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวบัมตัวนึง
เฮ้ย
ใครอ่ะยิงมาดิ
โอ้ยขาว
รอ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 ตาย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 
วางให้
เลยครับ
ผมครับแปะ
กูไม่ได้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 กูรอติดแล้วกูรอติดแล้ว
กูมีตีเคโอน้อง
เออกูไปไกลแล้ว
มาดิ มาดิ บ้าจัด
แปะแปะ
เราถึงเวลาปล่อยปลดปลดปล่อยสัตว์ร้ายแล้ว
เราจะเล่นเหมือนเดิมปะ เบิดเลยนะ
ยกเลิกแล้วเขาบอก
เอ้าเละดิอย่างเงี้ย
โดนงงดิ
งงดิ
ยิงยิง
งงดิกูยิง
ตายยิงยิงหมดเลย
One enemy remaining.
งงดิงงดิ เขายิงเขายิงมาเขางงเว้ยเขาก็โดดมางงเว้ย
งงดิทำไมยิงแฟดยิงง่ายจังงงเลย
ผู้พี่ไปยิงหัวมันเลย
อันนี้ rank Radiant กันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู rank นี่ครับ
เป็น Radiant สอง Radiant หนึ่ง
Radiant หนึ่ง Radiant สอง
มี Radiant สามด้วยทำไงเนี่ย
Take this. Gotta go.
เต็มเลยหน้า B เพื่อน หน้า B เป็นล้านในโลด้วย นอน
Spike down.
มันนิ่งจัดแล้วทีมมันนิ่งจัด
โอ้ยที โอ้ยที
เฮ้ยมันเป็นทั้งหมดอยู่เลย
ไม่ไม่เป็น
เป็นอยู่เลยเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่อ่ะมึงอะอย่าอย่าเนียนเอ้ย
ยังไม่ได้ปิด
ยังไม่ปิดเหรอ
เออ
กูก็เปิดอยู่เอ้ยกูนึกว่าปิดแล้วไอ้ที่ถ้าถ้าบอกว่าปิดแล้วก็เชื่อมีนะ
มันเป็นอย่างนั้นเหรอยังไม่ได้ปิดไง
I'm out of here.
ยืนเรียงกันสามตัวแบบนี้กูยิงทิ้งแม่งแบบทิกแท็กโทเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใครอ่ะ
ตัวสามคนเลย
One enemy remaining. Spike down A.
โนครับ
เฮียวิ่งไปเจอสามคนนั่งอยู่
โอ้โหวิ่งออกไปนั่งโดนแฟดแปดสิบลูกแต่ก็วิ่งต่อไม่สนตัว
ทำไมกูหลอนกับการเป็น introvert เอ้ยไม่กูไม่กูหลอนวะเฮ้ยเฮ้ย กูปรับตัวไม่ได้พี่แป๊บนึง
ว้า ไอ้เหี้ยพี่ห่วงโคตรโหดเพื่อน
ไปเลยเดียวยาว
หลอนวะไอ้เหี้ย
Last player standing.
กูหลอนอยู่เลยเนี่ย
พี่ยิงแล้วก็เอาเมาส์ขึ้นมาบน
สองตัวสองตัวสองตัวเฮ้ย
ไม่กูไม่ได้แกล้งเลยกูพูดเลยกูไม่ได้แกล้งไอ้เหี้ยเนี่ยแป๊บนึง
ฮัลโหล
ไอ้เกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ย
การแข่งเกาหลีครับตอนนี้ เฮ้ยได้อยู่
เป็นไรอ่ะ เฮ้ยไอ้กูหลอนจริงไม่ได้แกล้งด้วยไม่ได้คอนเทนต์ไม่ได้คอนเทนต์เหี้ยเลยด้วย
ได้การครับ ถ่ายแล้ว
ห้าตัวเพื่อน
괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아. 괜찮아.
มีคนอยู่ตรงนั้น
Spike planted.
เปิดตะปูแป๊บ เฮ้ยพี่ตาเนี่ย
โดนกัดวะ
โอ้โหโดนโดนกัดเหมือนกัน โอ้พี่ตาล
One enemy
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ
เขาทำทำไม
แกล้งเขา
อะไรอ่ะ
กูซิ่งแล้วไอ้สัตว์
โอ้ไป A ว่ะไม่ก็ B ว่ะ นอน
เดี๋ยวพี่ตาม
ทุกอย่างเลยไง
เฮ้ยที ง่ายมากเลยนะช็อตเนี้ย
Invert พี่ตา invert อยู่ invert อยู่
invert อีกแล้วเหรออุ้ย
หายเลย
เฮ้ยเฟกดีใจเหรออ้าวมี bomb ด้วย โอ้ย โอ้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
โอ้ย
จบแล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากที่จัดงานในวันนี้
ขอบคุณทุกคนที่จัดงานครับ
ครับผม perfect game ครับที่จีครับ
ก็ต้องบอกว่า
สับสนมากเลยตอนนี้แล้วถ้าไปแข่ง
เออไม่ทำหลอนจริง
เออ
มันคิดมายังมาทำอย่างเงี้ย
มันแบบว่าขนาดแบบขยับซ้ายขวาครับขึ้นลงมึนๆเลยอ่ะ
มีมีคนเล่นในงานจริงเหรอวะ
ไม่มี
มันทำ
ใครจะไปเล่น
ทำให้นี่ไง
เราแพ้นี่แพ้ที่สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดที่เราใช้ก็เป็น Gaming Monitor Arm ครับของ DreamDesk วัสดุแข็งแรงทนทานนะเมื่อกี้ทุบไปหลายทีอยู่หงุดหงิด
มีไฟ อาร์ จี บี นะครับโคตรเฟี้ยวสวยเลยรองรับหูฟังและไมโครโฟนด้วย
สองปี
เต็ม
ที่ DreamDesk จุฬาซอยห้าดากอนทาว
มังกรมังกรทาวโอเคครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูกันในวันนี้มากสำหรับ GameSense ในวันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนคลิปหน้าเป็นอะไรฝากกดไลค์ติดตาม
คลิปหน้าไม่ใช่พวกกู
ขอร้องเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ